สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แอดอยู่ที่บ้านป้ายอนะ ซึ่ง น่าจะเป็น ผู้ที่ปั้นเครื่องปั้นดินเผานะ แบบสมัยโบราณหนึ่งเดียวในอยุธยาตอนนี้ที่เหลืออยู่นะคะ ก็อยู่แถวคลองสระบัวนะ มีรางวัลการันตีมากมายเลยนะคะ ตอนนี้มาบุกมาที่บ้านป้ายอเลย ค่อนข้างลึกลับนะคะ แล้วก็เอ่อหายากนะคะ ต้องติดต่อกันหลายครั้งเลยกว่าจะได้ บางทีเราว่างแกไม่ว่างมั่งอะไรอย่างเงี้ย สลับกันจนวันนี้ลงตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นฝีมือปั้นแบบโบราณ นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า
ดีจังเลยมีคนช่วยปั้น
เตา เตาเชิงกรานนะ เป็นเตาโบราณใส่ฟืนอย่างนี้นะคะ แล้วเอาหม้อตั้งบนนี้นะคะ อันนี้ป้ายอปั้นเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อันนี้ปั้นเพื่อสาธิตหรือปั้นออเดอร์คะ อันนี้
อ่า โดยมากเขาไปชงชาจ้ะ
ไปชงชานะคะ
ใช่จ้ะ ชงชาแล้ว
สีสีนี่หลังจากแห้งเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะ หรือว่า
อ่าถ้าเผาแล้วจะแดงจ้ะ
อ๋อ อันนี้คือยังไม่ได้เผา
ยังไม่ได้เผาค่ะถ้าเผาแล้วจะแดงอันนี้เราใช้ดินขุยปูทาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
พอใช้ดินขุยปูทาแล้วเราก็เราได้ดินขุยปูมาปูขุดขึ้นมาจะมีเหลืองมั่งแดงมั่งแล้วขุดตามปูลงไปมันจะลึกประมาณสองเมตรเนี้ย
โห
แล้วพอเราได้ดินตัวนี้มาแล้วเรามาขยำขยำเราก็ใช้ผ้าขาวบางกองพอกองเสร็จแล้วเราก็เอาลูกหินที่อยู่ตามตกอะขัดมันถึงจะเงา
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใช้ลูกหินขัดมันก็ไม่เงา
ไอ้นี่เรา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 ทาดินขุยปูก่อนแล้วค่อยเผาหรือเผาเสร็จแล้วก็
ทาก่อนแล้วถึงจะเอาไปเผา
เผานี่คือขั้นตอนสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีอันไหนที่ทาดินขุยปูเสร็จแล้วมั้งคะ
ทาดินขุยปูเสร็จแล้ว
ค่ะ
มันเอาไปหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะ อ๋อนี่นะจะเป็นสีส้มอย่างนี้ใช่ไหมคะหลังจากเผาเสร็จ อืม เนี่ยค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเอ่อป้ายอนะที่ทำนี่ไง สมัยก่อนก็เอาฟืนใส่แบบนี้ แล้วก็หม้อ หุงข้าวต้มแกงอะไรก็ใช้อย่างนี้กันหมดนะคะ อันเล็กๆเนี่ยถามป้ายอแล้วเนี่ยทำไมมันถึงอันเล็กจังป้ายอบอกบางทีเอาไว้อุ่นอาหารนะให้มันร้อนๆเออเราก็ได้ความรู้นะคะ
บางทีหนูทำไว้แบบ เพื่อแบบว่าเวลาโรงเรียนแบบเวลาโรงเรียนมาเงี้ยเด็กนักเรียนจะไม่ค่อยรู้จักว่าสมัยก่อนเราใช้แบบนี้หนูก็จะทำแบบว่าบางทีนักเรียนมาเรียนหนูก็จะยกให้โรงเรียนไปไว้ให้ไปสอนเด็กไว้
ใช่ อ๋อ อ๋อดีค่ะ
ว่าให้เด็กดูว่า
คือสมัยก่อนชาวบ้านก็ใช้อย่างเงี้ยกินเนาะอย่างอย่างแก้วน้ำก็กินอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ ใช่จ้ะ
ก็กินง่ายๆเนาะยกเว้นพวกพวกเอ่อพระบรมสานุวงศ์พวกขุนนางขุนน้ำขุนนางในวังก็จะใช้พวกเอ่อกระเบื้องจีนอะไรเงี้ยแล้วแต่ฐานะแต่ว่าโดยเบสิกเนี่ยชาวบ้านอย่างเงี้ยก็ทำกันอย่างเงี้ยเนาะกินกันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่จ้ะ จ้ะ จ้ะ ใช่ใช่ ใช่จ้ะใช่แล้วหนูไปเจอบ้านบ้านคุณครูที่อยู่ทางเนี้ยเขาก็ใช้สมัยก่อนเขาก็ใช้อย่างนี้
อืม อันนี้คืออะไรคะ
อันเนี้ยคือดินดินเกล็ดแก้วค่ะดินที่เราใช้ทำหม้อ
ดินที่ใช้ทำหม้อหม้อนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะเนี่ยดินเนี่ยเวลาส่งแดดมันจะเงาแวบแวบแวบเนี่ย
มันคุณสมบัติมันยังไงอะคะ
มันจะมีคล้ายๆมันมีแร่อะไรสักอย่างในเนี้ย
มันช่วยอะไรทำให้
หม้อเขาบอกว่าถ้าดินตัวเนี้ยหม้อมันจะไม่ค่อยแตก
อ๋ออันนี้ ป้ายอผสมไปในนี้หมดปะ
ใช่ค่ะต้องใช้ดินตัวนี้ปั้น
อ๋อใช้ดินตัวนี้ปั้น
ใช่ค่ะนี่หนูเอาไว้เวลาสัตว์
อ๋อ อ้าวแล้วดินตัวนั้นล่ะที่เขากำลังปั้นอยู่คืออะไร
ที่กำลังปั้นนะดินของลาดบัวหลวงเพราะดินไม่มี ทำไม่ทันเพราะว่าดินอันเนี้ยบางทีจะกองไว้อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันมีน้อย
สรุปว่าดินเกล็ดแก้วนี่หายากกว่า
ซื้อมาสิบคันน่ะจะเหลือสักสองคันได้
อ๋อ
หกคันรถน่ะคือทิ้งหมดเพราะว่ามันใช้ไม่ได้
รอ
มันเราต้องเลือกไงมันมันจะมีปนมาเงี้ยเราก็ต้องมาเลือก
ออกมาจะมีเกล็ดข้างในแวบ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 
ใช่ใช่เราต้องเลือกเอาอย่างเงี้ยมันจะมีปน
แสดงว่าหม้อดินโบราณอ่าเขาก็ใช้ดินนี้ทำกันหมดเลย
ใช่จ้ะ
มันจะไม่แตก
ใช่จ้ะจะไม่แตก
ไม่แตกไม่ร้าวเออหม้อดินเนี่ยมีวิธีการใช้ยังไงสมมุติเราซื้อปุ๊บเนี่ยเราใช้ไปต้มน้ำได้เลยป่ะหรือต้องไปแช่นงแช่น้ำก่อน
ใช่จ้ะ ถ้าถ้าเราหุงข้าวอ่ะเขาจะแช่น้ำคืนหนึ่งเพื่อที่จะให้ข้าวมันร่อนแต่หม้อเราทุกใบเราขัดอยู่แล้วข้างในเนี่ย เราก็ขัดอยู่แล้ว
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ย
แต่ เวลาแช่น้ำอ่ะมันจะให้แบบว่าเวลาเราหุงข้าวมันไม่ติดเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเราหุงเลยเนี่ยมันจะติดเหมือน เหมือนหม้อมันยังไม่ซึมเงี้ยมันยังมันยังไม่ดูด
อืมอืม คือแช่ไว้คืนเดียวแล้วก็จบแล้วไม่ต้อง
จ้ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ต้องแช่แล้ว
จ้ะ
คือให้มันอิ่มน้ำ
จ้ะ
อืม แล้วสงสีอะไรนี่มันไม่ละลายออกมาใช่ไหมฮะไม่ไม่
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ปกติ
ถ้าถ้าถ้าเราทาดินขุยปูแล้วมันจะแดงเนี่ย
อ้าวก็ใช่สิ
แต่ถ้าเราไม่ทามันจะไม่แดง
อันนี้คือเผาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เผาแล้วจ้ะ
อ๋อ
ถ้าถามว่าทำมาสวยยังสู้คุณรุ่นก่อนไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้แบบคนรุ่นก่อนเนี่ยสวยมาก
คำจำกัดความรุ่นความว่าสวยเนี่ยคืออะไรครับ
อ่าสมัยก่อนเนี่ยทำนะบางเจี๊ยบเลย
อืม
บางแล้วทรงก็สวยแต่ป้าน่ะทำแบบว่าพอสมมุติว่าสมัยก่อนนะ
อืม
ป้าแป้นป้าเนี่ยมันไม่ศูนย์มันไม่ดีเนาะ
ที่บ้าน จ้ะทำ
มันเหวี่ยง
หม้อแค่หม้อต้นหม้อกลางหม้อกระจอกกลุ่มบ้านใต้แต่พอขึ้นบ้านเหนือไปเขาก็จะทำอีกอย่างหนึ่งทำกระทะทำเตาวงทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม กระทะกระทะก็ทำได้เหรอกระทะดินเผามีด้วย
กระกระทะก็คือเนี่ยที่เขาใส่ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกกระทะเนี่ย
อืม
เนี่ย
อ๋อเนี่ยอ๋อนี่คือหม้อกระทะ
ใช่ใช่
อ้าวแล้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 วหม้อปกติเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกกระทะเฉยๆไม่เรียกหม้อกระทะ
หม้อหม้อ หม้อข้าวอ่ะ
หม้อข้าวอ๋อก็เรียกแล้วหม้อถนนน่ะ
จ้ะ หม้อถนน หม้อถนนใช่หม้อเกลือไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกบางทีเขาเรียกถนน
มัน หม้อถนนมันจะมีอีกอย่างหนึ่งบางทีก็ของอันนั้นทำ
มันจะเป็นหม้อคอยาวหม้อขนนจะเป็นหม้อคอยาว
ใช่ทางนู้นไหมทางทางสิงห์บุรีไหม
ไม่อะแถวนั้นก็แถวบ้านหนูก็มี
ป้าอันนี้ไว้ใส่อะไรทำไมมีรูเงี้ย
คอยาวสมัยก่อนเขาไปใส่น้ำตาล
ที่บ้านใช้ยากันยุงเยอะเลยทำใช้เอง
อ๋อทำใช้เองจากกันยุง
วางยากันยุง
ค่ะนี่ก็จะเป็นของ
ไม่ใส่น้ำตาลเขาไปปลูกต้นไม้สมัยก่อนไปชำต้นไม้อ่ะ
จ้ะ
หมายถึง หม้อถนนใช่ไหม
เออ
โหนี่แบบ นี่มีมีรูปบัวรูปควายด้วยนะ น่ารักจ้ะ
เสน่ห์โยเดียต้องมาต้องมาทำด้วยสิโชว์ลูกเพจ
อ่า แต่นี้มามามาดู
อันนี้ปั้นกระทะอันนี้กระทะ
มาดูนางปั้นหม้อนะ
แล้วค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะมาดูนางปั้นหม้อเฮ้ยปั้นสวยว่ะ
ปั้นสวยอ่ะ
เนาะสวยนะ
ปั้นสวยจริงๆ
โจ๊กเธอมี
เห็นไหม
อ่ะ
ฝีมือนะ
ไม่สวยดินไม่ดี
ป้าชมด้วยเห็นไหมป้า
สวยอ่ะ
นี่
ชมว่าสวยด้วยอ่ะ
เฮ้ยปั้นไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ดินป้าน่ะกระดกกระแดกกระดกกระแดก
ใช่
อ่า
แป๊บเดียวเนาะอุ้ย
นี่เห็นป่ะ
เอาใหม่ไหมดินใหม่ไหม
นี่วิธีการตัดชึบ
นางนี่อุ้ยมี
นี่
นี่
ปาดด้วยนะ
โอ้ยตายไม่เคย
นั่น
โห
อันนี้กระทะไงแต่ว่าปากมันจะนี่ไปหน่อย
โชว์ผลงานหน่อย
อ๋อมีอีกทรงนึงนี่ค่ะเออแตกต่างด้วย
มีเพื่อนสาวเพื่อนสาวอยากจะมาอ่า
เก่งมากเก่งมาก
ทำ ปั้นหม้อนะที่นี่นะซึ่ง
ปั้นมอง
ปั้นปากสวยอ่ะ
มันมีหนึ่งเดียวในอยุธยา
น่า
โอ้จริงหนูปั้นสวยกว่านี้อีก
นี่
สวยสวยมาก
นั่นน่ะ
แต่นี่แป้นป้ามันเหวี่ยงนะมันไม่ค่อยถนัด
มึงไม่มีถล่มตัวเลยนะแหม ไม่มีถมตัวเลยนะ
จริงฉันปั้นสวยมากเลยนะสมัยก่อนน่ะ
<laughs> เออ
สวยปั้นสวย
<laughs>
ปั้นสวย
ป้าสวยไหมป้า
โอเคค่ะก็พาชมประมาณนี้
เอาเอาดินข้างล่างไหม
ไม่เป็นไรพอแล้ว
นะคะ
ดูดีข้างหลังนะคะ
เดี๋ยวป้าค่อยไปยุบเอาแล้วกันนะ
โอ้